และตอนนี้นะคะแก๊กอยู่กับเจ้า Street Glide ปี 24 นะคะ สวยงามมาก สวยงามมาก เป็นรถที่ เขาเรียกว่าเป็นรถ ยอดฮิตเป็นกระแสนะคะ นอกจากตัวเครื่องยนต์เนี่ยที่มีการเปลี่ยนไปจากที่เราเคยเห็นเนาะจะเป็นเครื่อง 114 นะคะ ตอนนี้เปลี่ยนเป็น 117 แล้ว และจุดเด่นที่สะดุดตามาก เครื่องโครมฮะ เครื่องโครม คุณอาจจะจำภาพในเรื่องของถ้าเป็นตัว touring ต้องเป็นเครื่องดำนะคะ แต่ตอนนี้เขามาเป็นกระแสในเรื่องของเครื่องโครมแล้ว โดยส่วนตัวนะก็จะบอกว่า เอาพูดกันตรงๆเลยนะ แต่ก่อนเนี่ยก็มีหลายคนที่ชอบเครื่องดำแหละนะ เพราะเราติดตาอย่างนั้น แต่มาตอนนี้เครื่องโครมมันสวยจริง เอาตรงๆเลยดูพรีเมียมนะ ดูพรีเมียม มันเข้ากับฮาร์เลย์อยู่แล้วนะคะ เครื่องโครมเพราะว่าฮาร์เลย์ก็คือพรีเมียมอยู่แล้ว แล้วมาเครื่องโครมปุ๊บโคตรสุดเลยนะคะ และหลายๆ คนอาจจะมองภาพไม่ออกว่าถ้าเป็นเครื่องโครมเนี่ยจะแต่งแบบไหน จะไปแนวทางไหนดีนะคะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกับผู้เชี่ยวชาญกันว่าแต่งยังไง นะ จะบอกว่าคันนี้มีเจ้าของแล้วนะคะ และเขาก็แต่งแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเตรียมมารับรถนะ เดี๋ยวคุณมาดูกันว่าแนวทางในการแต่งรถเนี่ยทำอะไรบ้างนะคะอยากจะบอกว่าคุณไม่ต้องไปทำอะไรเยอะมันสวยอยู่แล้วนะคะ มาดูกันอ่ะเชิญเซลล์เลยฮะเชิญเข้ามา อ่ะแนะนำหน่อยแนะนำหน่อยโอเค เดี๋ยวให้เซลล์แม็กนะคะ แนะนำหน่อยว่า ตัวเนี้ยลูกค้าแต่งอะไรไปแล้วบ้างนะ ถ้าเราดูด้วยตาเปล่าเลยนะ คือ สวยจริงนะอยากให้แม็กเล่าถึงกระแสตอนนี้หน่อยว่าเครื่องโครมเป็นยังไงบ้าง
ครับ ณตอนนี้นะครับต้องบอกว่าเราอาจจะเห็นเครื่องดำจนชินตากันแล้ว
อืม
นะครับผมทีนี้เราลองมองดูในส่วนของเครื่องโครม
อืม
บ้างว่าเป็นยังไงบ้างนะครับพี่
โอเค
อย่างลูกค้าคันนี้นะครับก็มีการตกแต่งมาแล้ว
อืม
นะฮะในเบื้องต้นก็จะมีนี่ครับ ปลอกแฮนด์
ปลอกแฮนด์
มีปลอกแฮนด์ครับมีการล้มหลัง
อืม
นะครับแล้วก็มีปลายท่อที่เป็นปลายท่อโครม
อ่า
นะฮะและโช้คหลังครับผมเป็น Screaming กาโอลิง นี่เลย
สวยเลยอ่ะ คือมันแต่งแล้วแบบมันดูเข้ากันดีแล้วมันก็แบบว่ามันตัดกันดีอ่ะ
ใช่พี่
จริงๆอันนี้ก็คือเขาจะแต่งในเรื่องของ performance หลักๆนะคะแต่จะบอกเลยว่าฮาร์เลย์เนี่ย ถ้าคุณออกรถนะ คุณต้องเปลี่ยนท่ออยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่อโครมเนี่ยเขาก็มีแบบก็มีในส่วนของ
แน่นอนอยู่แล้วครับ
part accessory ให้อยู่แล้วนะคะคุณก็สามารถเลือกได้เลยว่าคุณชอบทรงไหนชอบเสียงแบบไหนนะคะอันนี้มีให้เลือกสรรมากมายอยากจะบอกว่าถ้าคุณคิดไม่ออกนะ คุณมาที่ศูนย์เลยฮะของแต่งฮาร์เลย์ โคตรเยอะนะคะคุณไม่ต้องไปกลัวนะแล้วก็เรามีเซลล์เนี่ยแล้วก็ทางทีม service เนี่ยเขาแนะนำอยู่แล้วว่าคุณจะแต่งไปในรูปแบบไหนดีนะคะ
ใช่ครับ
นะคุณไม่ต้องกังวลค่ะคุณแต่งได้หมดนะเอาแบบที่คุณชอบเลยนะคะยังไงก็ฝากไปด้วยแล้วลองเปิดใจดูนิดนึงกับเครื่องโครมถ้าคุณคิดภาพไม่ออกมาที่ศูนย์เลยค่ะมาดูตัวจริงเป็นๆมาสัมผัสมาลองนั่งคร่อมดูแล้วคุณจะรู้ว่ามันสวยจริงแล้วคุณจะบอกนะว่าแดดเมืองไทยเนี่ยคุณก็รู้ว่ามันแรงนะพอมันมากระทบกับเครื่องโครมนะมันแยงตานะคะ มันแสบนะคะแต่มันสวยจริงนะบางคนอาจจะกังวลเรื่องของ การทำความสะอาดนี่มีนะบางคนว่าเฮ้ยมันทำความสะอาดยากหรือเปล่า คุณไม่ต้องห่วงค่ะ น้ำยาของฮาร์เลย์โคตรดีนะ คุณเช็ดไปเลย คุณขยันเช็ดไปเลยเงาวับนะฮะ เพราะฉะนั้นฝากเครื่องโครมไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วย มาดูกันได้ที่ Point Harley Davidson of Korat